ชื่ออรอนงค์ขาวเทืองค่ะชื่ออ้อยชื่อเล่นชื่ออ้อย
ออนอนง พี่อ้อยนะครับ
ค่ะ
พี่อ้อยทำหน้าที่อะไรในหมู่บ้านนี้ครับ
เป็นเหรัญญิกค่ะเป็นเหรัญญิก
เห็นรัญยิกโอ้แสดงว่าจับเงินเยอะ <laughs> จับเงินเยอะ
<laughs>
แล้ว อันนี้ถามที่มาที่ไปของกลุ่มสมุนไพรหมู่บ้านดงบังก่อนมีที่มาที่ไป พอสังเขปยังไงบ้างครับ
เริ่มแรกกลุ่มตรงนี้ค่ะจะเป็นกลุ่มผู้ปลูกไม้ดอกไม้ประดับ
ครับ
ครั้งแรกก็ชาวบ้านจะปลูกมีไผ่ตรงอะไรพวกนี้ค่ะพอไผ่ตรงออกดอกเนี่ยค่ะมันก็จะเป็นวิกฤตละของชาวสวนตรงนี้ก็เลยมีธกสเนี่ยค่ะธกสเนี่ยจะเป็นผู้เชื่อมว่าตรงนี้จะเป็นลูกค้าธกสเยอะ
ครับ อืม
ค่ะแล้วก็ส่วนหนึ่งก็จะหาแนวทางช่วยเกษตรกรก็เลย มาติดต่อคุณสมัยแล้วก็หาไปคุยกับโรงพยาบาลเชื่อมให้เราอะไรเงี้ยค่ะเริ่มแรกก็พาเราไปดูงาน
ครับครับ อ๋อ ครับ
พาไปดูงานแล้วก็พอกลับจากไปศึกษาดูงานเสร็จก็ มาเชื่อมโยงต่อแล้วมาให้จัดตั้งกลุ่มอะค่ะ
ครับ
จัดตั้งกลุ่มว่าจะปลูกอะไรอะไรเงี้ยค่ะคือให้เราไปคุยกับ
แต่ยังไม่รู้ว่าจะปลูกอะไรให้จัดตั้งกลุ่มก่อน
ยังค่ะ ยังค่ะยังเพราะว่าเริ่มมันต้องให้ไปคุยกับทางโรงพยาบาลแกก็ให้โรงพยาบาลคุยกับทางนี้เองว่าจะยังไงแต่นี้ก็เลยบอกว่า
อ๋อ
พอมาดูแล้วว่ามันมีที่เนี่ยจะมีบ้างสมุนไพรแต่เราไม่รู้จักใช้เท่านั้นเองไม่รู้สรรพคุณ
ครับ อ๋อครับครับครับ
ค่ะ เริ่มแรกมันก็ พาไปดูงานเสร็จกลับมาแล้ว